นี่คือยานอวกาศที่ทำงานได้ยาวนานที่สุดบนดาวอังคารนะครับ ข้างหลังของผมคือโมเดลของยานที่ชื่อว่า Opportunity หรือมีชื่อเล่นว่า Oppy นั่นเองนะครับ Oppy ถูกวางแผนให้ทำงานอยู่บนดาวอังคารเนี่ยแค่ เก้าสิบ วันเท่านั้น แต่ความจริงแล้วเนี่ยน้องสามารถมีชีวิตรอดอยู่บนดาวอังคารได้มากกว่า ห้าพัน วัน วิ่งเดินทางไปไกลมากกว่า สี่สิบ กิโลเมตรแล้วนะครับ พร้อมกับได้มีภารกิจในการสำรวจสิ่งต่างๆ ค้นพบหลักฐานที่ชัดเจนว่าในอดีตแล้วเนี่ยดาวอังคารเคยมีแม่น้ำไหลผ่านมาอยู่นะครับ ซึ่งโมเดลที่เห็นข้างหลังเนี่ยครับคือขนาดเท่ากับของจริงเลยนะฮะ แม้ว่าเราจะเห็นจากภาพแอนิเมชันจะดูว่ายานลำนี้มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยใหญ่พอๆกับตัวผมเลย ซึ่งตัวโมเดลของยาน Oppy เนี่ยครับกำลังถูกจัดแสดงอยู่ในนิทรรศการ Space Journey Bangkok และสิ่งที่พิเศษกว่านั้นครับ คือในวันที่ เก้า มีนาคมนี้เนี่ยเราจะมีการจัดทัวร์พิเศษนะครับ พาไปดูเจาะลึกแต่ละโซนที่ถูกนำมาจัดแสดง ตอบทุกข้อสงสัยที่คุณอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องอวกาศนะครับ ถ้าสนใจมาทัวร์นี้มาฟังผมเล่าเรื่องอวกาศกันแบบสดๆเลยเนี่ยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างของวิดีโอนี้กันเลยนะครับ และมาพบกันครับ